ประตูหน้าประตูหน้ามาแล้วทุกคน มาแล้วชาลีมาแล้ว หล่อไหมล่ะ มาแล้ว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 ซูมแล้วซูมแล้วซูมแล้ว ซูมแล้วซูมแล้ว มาแล้ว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  มาแล้วมาใครมาใครมากับใครดูสิ มาใครคะ มาใครคะ มาแล้ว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  โอเคไหมโอเคไหม โอเคไหมโอเคไหม ไปแล้วนะ ไปแล้วนะไปแล้วนะ ยาวๆไม่ได้จ้ายาวๆไม่ได้นะ ว้ายมีพูดด้วยขอบคุณค่ะ
เธอหันไปหาแน็กสิ
พี่แน็กมาหน่อย
แน็กขอแน็กปลาวานให้หน่อยสิ
เฮ้ยพี่แน็กน่ารักเธอพี่แน็กลุกขึ้นมาเลยอะเธอเขาน่ารักมาก
เอฟ ซี ต่อรองเก่งมาก
เฮ้ย เขามาแล้วค่ะ เขามาแล้วค่ะเขามาให้ฉันแล้วค่ะ
ยืนหนึ่งไม่เพื่อนกับเอแอมจากเครซี่ก็มาดิค่ะ
ทุกคน เมื่อกี้
ไว้เจอกันแล้วนะ <laughs> เดินเดินไหนมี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 เพื่อนๆผมบ้างไหมเนี่ย
เยอะมากเขามารอคุณเยอะมากเพราะลง story คุณกับคุณขุงขิงไป
โอ้ยจริงเหรอ อ๋อดี
แต่เมื่อกี้คุณขุงขิงเขาเมาคุณเพราะคุณพูดถึงคุณคาริสาตั้งเอ๊ะ
อ๋อ อ่า <laughs> ใช่ใช่ใช่ เอฟ ซี
คืออะไรอ่ะอุ้ยคุณแน็กคืออะไรอ่ะ เอฟ ซี คุณเยอะมากเลยอ่ะอุ้ย
อืมน่ารักสวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ
โอ้ตายแล้วโอ้โห หุยคุณคือ คุณคือดาว TikTok อ่ะ
โอ้ยไม่หรอก
คุณขุงขิงด้วยค่ะคุณเข้ามาค่ะคุณเข้ามาค่ะโอ้โห ไหนไหนไหนฝากผลงานได้ไหมคะตอนนี้แบบติดตามอะไรได้บ้าง
ฝากผลงานนะคะ
ร้องฉันนั้นแค่อยากจะไม่ไม่เราร้องเลย
เออร้องเลย
ฉันนั้นแค่อยากเก็บหนูเก็บโทรศัพท์ก่อนนะคะ
อ้าว อ่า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 
ปุ๊บปุ๊บ ฉันนั้นแค่อยากจะอ้อนเธอทำไมเธอดูน่าอ้อนจังแต่แก้มของเธอช่างหอมช้ำ
เชิญผู้ร่วมฝึกด้านหลังเอเอส
ฉันนั้น
เลยค่ะ
แล้วไง
เทปสุดท้ายแล้วนะคะ
น่ารักมาก
ขอบคุณมากครับ
เพลงน่ารักมากเอาฝากเพลงด้วยนะคะ
เต้นฝากเพลงด้วยนะคะทุกคน
ฝากด้วยขอบคุณมากครับ
เพลงชื่อว่า
อ้อน
อ้อน
อ้อน โอเคขอบคุณนะคะ อุ้ยหมวกมาแล้ว
เฮ้ยได้หมวกอะไรวะ
จาน เขาได้
เอาแล้วไม่เกี่ยวกับเราอ่ะ
โอ้โหทุกคน แม่ เต็มเลย แม่ทุกคนแม่ทุกคน
อุ้ยคนเยอะมากพันแปดแล้วว่าเมื่อกี้แน็กได้ล่ะ
โอ้โห ได้หมาได้อะไรเยอะมากเลย
ในขณะที่พวกเราได้น้ำมะพร้าวหรือว่าได้อะไรต่างๆอื
ทุกคนเขินเลยพี่บุโกะเขินเลยอะ
ม เขินเลยอ่ะไม่เป็นไรดีใจได้น้ำเขาก็ยังดีเอาได้หัวใจส้มขอบคุณค่ะ
แล้วคุณล่ะ
เออดูสิ
ถุงส้มเท่านั้นนะคะกาโนล่าที่ใช้
ยีแน็กได้ของเยอะ เมื่อกี้
เออ
ส้มค่ะ
เออแต่ยังไม่ได้กินเลย
ถุงส้มกินกากินนมแม่
อยู่ไหน <laughs> เห็นไหมล่ะ
เสียงหัวเราะอ่ะ
ใช่เสียงของเราพี่แน็ก
คาริสามาถ่ายรูปกันจ้า
อุ้ยไปแล้วคุณเขาไปแล้วค่ะ
เอาเอาก่อนเอาก่อน
เห็นไหมล่ะ ชาลีหล่อใช่นี่ค่ะชาลีหล่อ เป็นไง
ค่ะ แน็กหนึ่งเดียวทุกคนมาดูแต่พี่แน็กหมดเลย
โอ้โห
ใช
อาคาค่ะ
่
เธอ นี่ดารา ดาราสาวสุดไฮโซนะ เห็นไหมล่ะแม่
Love love ชาลี รูปพี่สุด สวย love love คาริสมา
แม่คนเยอะมาก
เขามาดูชาลีไง
<laughs> ก็ดูแม่ด้วย
โอ้ยเธออยากให้พวกเธอ เธอต้องติดตามนะสี่สิบสองราศีคือแบบว่า
เออใช่
แน็กคือแบบ พูดเยอะสุดละ
เออ
นึกว่ารายการ talk
ใช่ น่ารักด้วยเนาะ
ใช่
ดวงดีด้วย คุณแม่สวยมากค่ะ
เออ
จริง
ค่ะ อีกสองอาทิตย์ฉันจะมีบุตรสองคนแล้วนะ
เออ ทุกคน อุ๊ย กำลังจะเริ่มเทปสุดท้ายนะจ๊ะ ให้ดูยังไงล่ะ โอเคไหม ใช่ พี่ไอซ์สวย ออนวันไหนคะ ออนวันไหนมีทั้งหมดสี่เทปนะคะ เทปแรก เดี๋ยวนะ จำวันไม่ได้ทุกคน ยังไม่เสร็จค่ะ กำลังจะขึ้นเทปสี่นะคะ อยากเห็นอโนไปข้างหลังแล้วค่ะทุกคน ครับ
หนาวนี้ไปไหนอะไรนะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ โอเค ออกอากาศเทปแรกวันที่สิบสี่ธันวาค่ะ แล้วก็ทุกอาทิตย์สี่อาทิตย์ค่ะ สิบสี่ธันวาค่ะทุกคน
เรานี่ไปไหนจะไปไหนใช่ไหม
อุ้ย
อ้าวแต่มันไปมาแล้วมันออนวันที่สี่ไปแล้วอะ
แล้วก็ไปมาแล้วล่ะช่วงปีใหม่
อ๋อแต่ไม่เป็นไรก็คือช่วงนี้ช่วงนั้นอ่ะ
จ้า ส่งหัวใจส่งอะไรมาได้เลยนะจ๊ะ
บอกหนาวนี้ไปไหนดี
ส่งใจส่งจอส่งอะไรมาได้เลยจ้า โอเค บายขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
หนาวนี้ ปั๊มนมคลอดบุตร
เธอดูทุกอาทิตย์แหละนะ
อยู่ไปค่ะ
เลอาเหรอ เดี๋ยวรอเลอาแป๊บหนึ่งนะ เลอาน่าจะมาตอนท้าย
บันทึกเทปเทปสี่ค่ะ พร้อมนะคะ เทปนี้ออกอากาศวันที่ สี่มกราคมปีหน้านะคะหกเก้านับค่ะ
อ่าเทปนี้สี่มกราคมแล้วจ้ะ
ครับ
ห้า สี่ สาม สอง
ให้ดูตอนเปิดแป๊บนึงนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการศึกสิบสองราศีศึกนี้ศึกเดียวที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดี
รู้ในสิ่งที่รู้ในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน
ใช่ค่ะ มีดวงปีหน้าแล้วค่ะ
เอาละ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครั บนี่ก็คือ ครั้งแรกที่เราเจอกันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
หกสิบเก้า
นะครับ
ค่ะ
แล้วคุณดูหน้าตาสดใส แล้วคุณไปทำอะไรมาครับปีใหม่คุณ
ช่วงปีใหม่
ใช่ได้ดูกัน
เออหนาวหนาว
นะคะ
ยาวๆเลย
ไปไหน
เอาความจริงเลยนะคะ
ครับ
ปีใหม่นี้อยู่ไฟค่ะ
อ๋อ หมายถึงว่าอากาศหนาวก็เลยลอกกองไฟ
ไม่ใช่ค่ะ เออคลอดบุตรแล้วค่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะ ช่วงปีใหม่หน้า plan ก็คืออยู่ไฟค่ะ
เออ อยู่ไฟ เออเพราะ
แล้วอาจารย์ล่ะคะ
ไปเที่ยว
อืมไปเที่ยวอากาศหนาวหนา
เออไปเที่ยว อากาศหนาวหนาวเราก็ไปสัมผัสอากาศหนาวเข้าไปอีกเออ
ว อะไรอย่างนี้แต่ต้องถามเขาอยากรู้ว่า
ใช่ได้ดูพี่แน็กข้ามปีเลยจ้า
หนาวนี้ไปไหนเที่ยวไหนดี
เออสิบสองท่าน ดูที่เขาจะตอบเหมือนกันไหมสิบสองท่านสิบสองราศ
ค่ะ สิบสองราศี
ี
ปีใหม่นี้ขอให้ร่ำให้รวย ให้ได้ถูกหวยเจอแต่สิ่งดีๆความสุขมั่งมีเงินทองไหลมาสาธุสาธุ ให้โชคให้ลาภโปรดจงเข้ามา ขอพรจากฟ้าจงเมตตาสักทีให้เป็นเศรษฐีมีเงินมากมายเป็นร้อยล้านพันล้าน
คลอดเดือนนี้ค่ะ จริงมีแต่คนหล่อๆ
ผมสั้นเฉย
หล่อมากค่ะ
If he put it down, I'ma pick it up, up, up. What it is, ho, what's up? Every good girl needs a little love. Every black boy needs a little love. In the middle of the night, in my dreams, you should see the things we do, baby. Mm. In the middle of the night, in my dreams.